สวัสดีครับพวกเรามาจากนวัตกรรมการวินิจฉัยโรคทางสมอง โดยใช้ภาพ C T Scan ด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ครับ โดยสมาชิกพวกเรามีดังนี้ครับ ผมนายตนุกุลพิมจันทร์ครับ แล้วก็นายชาทิพย์เนกโทครับ ครูที่ปรึกษาครับ นายธีรวุฒิจันทพันธ์ครับ โรคทางสมองนะครับ เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของเซลล์สมอง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองแล้วก็ระบบประสาทนะครับ โรคทางสมองนี้สามารถรักษาได้เฉพาะในโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น เครื่องตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือว่า C T Scan นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงนำโปรแกรม เอ ไอ ของเรานั้น มาใช้ในการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ C T Scan นะครับ เพื่อช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นการลดระยะเวลาในการวินิจฉัยโรคด้วยครับ วัตถุประสงค์เราครับมี สาม ข้อครับ หนึ่ง ครับ เพื่อใช้ Machine Learning นะครับในการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ C T Scan ครับ สอง ครับ เพื่อออกแบบโค้ด Machine Learning ในการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ C T Scan ครับ สาม ครับ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพและก็ความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ C T Scan ครับ การทำงานนะครับ หนึ่ง ครับ เราต้องเอารูปที่เราจะวิเคราะห์นะครับ ใส่เข้าไปในตัวโปรแกรมของเราครับ แล้วก็โปรแกรมมันจะเริ่มการวินิจฉัยภาพครับ โดยใช้โมเดลที่เราได้ออกแบบไว้ครับ และสุดท้ายครับ โปรแกรมก็จะวินิจฉัยภาพที่เราได้เลือกไว้นะครับ โดยจะบอกว่ามีความผิดปกติเป็นโรคอะไรนะครับ
ก็สำหรับโมเดลที่หนึ่งนะครับโมเดลที่ หนึ่ง เราจะใช้เป็นตัว estimation batch normalization แล้วก็การ drop out ครับ ส่วนโมเดลที่ สอง เราจะลบเอ่อการ drop out ออกจากโมเดลที่ หนึ่ง ครับ เกิดเป็นโมเดลที่ สอง ก็คือเหลือแค่ estimation แล้วก็ batch normalization แล้วก็โมเดลที่ สาม เราจะเหลือไว้แค่ estimation แล้วก็การ drop out ครับ ก็คือเอาโมเดลที่ หนึ่ง มาปรับแต่งโดยการลบ batch normalization ออกนั่นเองครับ โมเดลที่ สี่ เอาโมเดลที่ หนึ่ง มาปรับโดยการเพิ่ม Nesterov accelerate เข้าไปครับ โมเดลที่ ห้า ก็คือเอาโมเดลที่ สี่ มาปรับแต่งโดยการลบการ drop out ออกครับผม ก็เหลือเป็นแต่ Nesterov estimation แล้วก็ batch normalization โมเดลที่ หก เราจะลบการ batch normalization ออกครับ จะเหลือแค่ Nesterov estimation แล้วก็การ drop out ครับ
ก็ต่อไปนะครับเอ่อพวกเราเนี่ย test ความสามารถของเออตัวโมเดลผ่านแอปพลิเคชัน PyCharm นะครับ ซึ่งจากผลการทดลองเราจะเห็นได้ว่าเอ่อตัวที่ดีที่สุดคือโมเดลที่ สี่ นะครับ ซึ่งเอ่อเราจะใช้เป็น Nesterov Accelerate Estimation นะครับ Batch Normalization แล้วก็การ Drop Out ครับ ซึ่งเราได้ค่า เอฟ วัน score ก็คือ ศูนย์จุดแปดสามแปด นะครับ Precision อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสองหนึ่ง แล้วก็ Recall อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าห้า ครับผม แล้วก็ความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตัวอย่างวิธีการวิเคราะห์เอ่อโรคทางสมองนะครับ เราต้องเริ่มจากการโดยการเลือกรูปหนึ่งรูปที่ผิดปกติของสมองนะครับมาเอ่อเพิ่มไฟล์เข้ามาในตัวโปรแกรมของเรานะครับ แล้วก็เอ่อกดเป็นตัววิเคราะห์นะครับ พอกดปุ่มวิเคราะห์ผลก็จะออกมาโดยการบอกตัวที่มีความใกล้เคียงที่สุดนะครับผม เช่นในตัวอย่างก็จะเป็นเอ่อ meningioma tumor นะครับ
หลังจากการวินิจฉัยด้วยโปรแกรม C T Scanner นะครับ เมื่อได้ผลออกมาว่ามีความผิดปกตินะครับ เราก็จะนำไปตรวจสอบอีกครั้งนะครับ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจครับ
ครับสำหรับประโยชน์หลักๆของเราก็หนึ่งแหละช่วยในการลดระยะเวลาในการวิเคราะห์นะครับผมสองก็เอ่อ
ช่วยในพื้นที่ขาดแคลนนะครับผม เช่นเอ่อขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์เราก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับผม เนื่องจากมีความง่ายแล้วก็เข้าถึงข้อมูลในการวิเคราะห์ง่ายนะครับผม